เดี๋ยวตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง ตายเลยครับ ฟังใช่
ดูนะครับ
ตายเลยตัวนี้ ใช่
ที่ไก่ครับ มากเลยนี่
ไปไปไป
นี่ครับ โชว์ครับ
อืมเอ๊ะ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
อืม
ตัวหนึ่งครับ แต้มแรกแห่งหมานครับ
อืมต่อ
นี่ครับ
ต่อเสร็จเดินไกลขนาดนี้ มือใครในไกลเลยมาพวกนี้ ไอ้มโยนะกรุยนะกรุย
ตัวให้
มาส่ง อ่ะ ให้ตัวนี้ นะครับแต้มหนึ่งครับ แต้มนะ
เดี๋ยวนะ ดูที่เที่ยว
นี่ครับมานะครับแต้มสองติดเลยนะครับ
แต้มสองครับ นะครับ
ที่จับหนูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ
โชว์โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
นี่ครับหมานครับหมาน ขออนุญาตเก็บก่อนครับ นี่ครับวันนี้เราก็ได้สามตัวนะครับผมก็ นี่เราไปสองแล้ว นี่ของคุณปิ๊กนะครับสุดยอดเลยตัวเล็กต่อได้
ทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด คุณดูได้กี่ตัวแล้วครับนี่รอบแรกนะครับ
ยังไม่โดน
ศูนย์
ศูนย์อ่าใครดูเราช้านะครับ
เลยครับ
นี่ได้สองแล้ว
ทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ดครับนี่ ถ้าไม่เก่งจริงต่อไม่ถูกนะครับเล็กขนาดนี้นี่
ทำไม่เทพจริง
เออถ้าไม่เทียบจริงต่อไม่ได้เนี่ยเล็กขนาดนี้
ไม่โดนครับ เล่งขอบคุณ
ดูนะครับนี่ผมสองแต้มแล้ว
รอชมครับรอบสอง
ชม ชมเราชม
รอบสองมีเฮ
กับบ่วงผลงานบ่วงต่อเรายังไม่เข้าเลยผลงานบ่วงต่อ ตามนะครับติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับติดตามนะครับ สองตัว รุ่นรุ่น
กลาง
ครับทำที่นอนครับไอ้ที่ดุย
ไหนจะไรลมูน
<laughs> ตะบุญมวยเจ้า ทำที่นอนนะครับ
เจ็บใจหรือวะ อืม
แต่ว่าแต่ว่า
แมงจู
พอพออยากโชว์แล้ว
เออคือคือ พาบงบาไปแล้วพี่แกมามวยปากเอ้ย
โอ้น่าสอบกด กดจำ
สอง
อ่าผลงานอะไรบ้าง
ผลงานผลงานโชว์เลย
สวย
รอบแรกแบบนี้รอบแรก
รอบแรก
โชว์เจมส์สิดิ
ลองไป
เอ๊ะหาไปเก็บไหม
ได้ยังยังกว่า
อ่างเอ็มได้แกนนี่อ่าง ครับเออผลงานครับ
อันนี้ช่องปิ๊กอ่ะช่องปิ๊กดักได้
อืมผลงานโตกันนี้ ดูหางครับ
ต่อ
ตอก
ผลงานเราปิ๊กอ่ะปิ๊กพอโค
แล้ว
แรง
เราจะมวย
อ๋อ
เออเป้าพี่
นะอะไรไหมโชว์ รอบแรกได้เท่าไหร่เราดูรอบแรกพอ
วันนี้มาดึกหน่อยครับ
อืมดึกรอบแรกพอ
อันนี้เด็กน้อย
โอ้นี่ถ้าไม่เก่งจริงต่อไม่ได้นะครับนี่ เล็กขนาดนี้นี่ ประมาณนี้แหละที่นอนจะนอนเนี่ย
อัดตีแล้วครับพ่อพี่น้อง
นาที
มอไซค์คันเดียวสิ
ผลงานได้
ตำรวจจับ
สองสี่ห้าตัวแล้ว ห้าตัวก็เอาเนาะ ว่าไงคุณดุยได้กี่แต้มแล้วครับ
เฮ้ยอย่าพูดเลยครับ
ศูนย์เนาะ
มันอายเขา
อาครับอ่ะ
โบวี
อย่าพูดเรื่องนี้กับผม
เดี๋ยวบิ๊ก
วันนี้ผมไม่เอาเฉยๆ
บิ๊กเก็บไปแล้ว มาไหน
เอออีก
แรงวะตะกลา
ไอ้ใส่ไหนช่วยละ อันช่วยมาเบียร์ละพูดเลยว่า
เซนทำไมกับบุเซน อือหากัน
นาบิ๊กเก็บปลาเยอะนะดูมันสองกลอ
ไงตะแหวงเนาะ
อืม
ไอ้ปลาซากินละนะ
อืม
นี่กันไรรุ่นแน่ผมบ้า
ไอ้แกบุญรุนในบ่าไปปอนสองดูเนาะไปปอนสองดู
ไหนต่อชิมแล้ว คือ
เอ้ย
อะไร
พูดกันกุยแกแรงพูด
พี่ว่าสนายพี่ว่าโลกนะสนายสักกบ
อืม ลือ
หนังหนังบลูเขาแน่นี่เขาแน่ละ
อืม
เขาจะชอบปอวางใส่มันน่ากับบืน
อืม อืม
อาจจะต่อกับต่อกลอให้เรียบร้อย
เทงโทษเทงโทษหนุ่มยางกี่
บางจุดยิงใจเฮ้ยตัวแล้ว
ได้กุย
ไงไปไงบุญเออบุญไงพี่พุทธ ไงไปไงตะบาไปไงบุญโจน้ำรง
เจ้คุณบิ๊ก
บิ๊ก เดี๋ยวเข้านอนนะครับบัดนี้
ดักแล้วนี่
แบบว่า
ใกล้ไกลแล้ว
น่าปล่อยตัวบ่สองปลามัน อีกแสบด้วยกับบุญอ่ะไง มาบินอยู่เด้อ โอ้เต้นนับพูดเลย
นะ ไอ้กีฬาเน็ตเต้นแน่นี่ก็มาแล้วดิจะรัก ไปปอนก็มานี่
นอนแล้ววันนี้ สวัสดีครับนี่ก็ พามายามบวงครับ ตรงบรรยากาศครับ ยามบวงครับวันนี้ ตามเบื้องครับ บรรยากาศ หนาวหนาว แดดกำลังขึ้นเลยครับนี่ ตามเบื้องครับ ถึงให้จากโตบ่เนาะ ครับ มึงหลังแรกเลย อยู่ซื่อๆอยู่ แบบนะ สอง เงียบกริบ เออเนี่ยไอ้โกลงจมรู้เอง อยู่ไกลตรงกูไม่ได้บ่
เดียวครับ
ตัวเดียวครับโอ้ มันเป็นยังไงครับ
มันไม่วิ่งครับ
ดูนี่รอยนี้เนาะ
โดนขโมยบ่วงด้วยครับ
ว้า ไปแล้วมันตะบิ๊ก
ดีนั่นบ่วงไม่ถูก แต่บ่วงถูกคือขึ้นมา ที่ไกลไปไหนนี่ไกลนับแน่นี่
รอยยางงามไม่ยอมเดินครับได้แล้วครับถูกแล้วครับ ถูกแล้ว ตรงกลางครับ สวยครับ สวยอยู่ ตั้งกล้อง ครับ สวยๆครับ สวัสดีครับ ตามครับ ฝีมือฮะ อยู่ ตามครับ แต่ทำนี่นะครับโอ้พอได้ต้มอยู่ นี่คนนี้หลายๆเอามูครับ นี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว โอ้ยับนะ ไปนี่ครับติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ